ครับวันนี้สาย4ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้มารีวิวตอใสนะครับ มองแทบไม่เห็นนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำยาตอใสตัวนี้นะครับ ลองฟันหกมาครับ ลองฟันหกดูครับตอนนี้ น้ำยาเราเหนียวจริงนะครับ อยู่ได้นานนะครับ สอนฟรีนะครับ ไม่เป็นไม่คิดตังค์นะครับ เอาเบอร์5ครับ
สี่มือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตะโศไก่ผู้โอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัว
เบอร์ 5อีกทีครับ เบอร์ 2 ครับ เบอร์2 ครับ
ดอกบัวตื่นพระเจ้า
เบอร์เอี่ยว
หมาเท่าตื่นลิงโท
โอเคนะครับ น้ำยานี่เวลาเทก็เทออกจากจุดเลยครับ เทได้ปกติเหมือนไฮโลธรรมดานะครับ ลองเทให้ดูครับ
นะ
เขย่าเทให้ดูครับ
ให้เจ้าเป็นผู้พ้องอยู่สวรรค์สันฟ้าอย่าได้มีทิมป่าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นผู้แก้วดังกิ่งทองใบโยก
เขย่าแล้วเทให้ดูนะครับ นะครับ โอเคนะครับสนใจติดต่อช่องทางเลยครับสาย4 ไฮโลไฮเทคครับ ขอบคุณครับ
อย่าได้มีความทุกข์